ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เดี๋ยว ก็ วันนี้ผมว่างๆนะครับ ผมสว่างภูคลองแถวนะครับ ว่างๆก็ อยากจะคุย ก็คงจะหายไปหมดแล้วนะครับ สงสัยจะหายไปหมดแฟนๆ ปกติทุ่มหนึ่งผมจะมาคุยเรื่องการเกษตรนะครับ แต่ช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะก็เลยไม่ได้เข้ามาคุยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่ในวงการการเกษตรนะครับ ผมก็ยังไป ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ คุณพนมยงค์นะครับ ครับ คุณพนมยงค์คุณธีรเดชนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ คือผมอยากจะแลกเปลี่ยนถือว่าเป็นสภากาแฟนะครับ แลกเปลี่ยน สวัสดีครับมหาเวนะครับ สวัสดีนะครับที่เข้ามาชมนะครับ คือยุคนี้สมัยนี้นี่ผมไปเที่ยวมาไปทุกภาคแล้วนะครับ ผมเห็นว่าคนทำเกษตรเนี่ยถ้า มีน้ำไหลผ่าน มีแหล่งน้ำมีลำคลองนี่ ทุกวันนี้ เราจะรอโอกาสไม่ได้ครับ เราต้องสร้างโอกาสครับ เกษตรกรก็ต้องสร้างโอกาสครับ สวัสดีนะครับครูทุมพรครับ คือโอกาสต้องสร้างเอง เราจะรอโอกาสไม่ได้ ทำเกษตรสร้างยังไงหนึ่งเราทำแหล่งน้ำเอง ขุดบ่อขุดสระ นะครับ สวัสดีคุณสมเกียรตินะครับ คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ การเกษตรทุกวันนี้ต้องพึ่งพาน้ำบางปีแล้ง บางปีก็น้ำท่วมนะครับ แต่ผมมองว่าบางพื้นที่ แล้ง แต่ก็ ไม่สามารถหาแหล่งน้ำได้ อันนั้นก็ควรทำไร่อ้อยไร่มันไป แต่บางพื้นที่น้ำไหลตลอดเลย ตลอดปีเลยนะผมมองอย่างนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ท่าน ผู้ชมดูนะครับว่า ยางพาราเนี่ยอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับ ผมมองว่ายางนี่ยังกรีดได้ทุกเดือน ขายเดือนหนึ่งสองหน ถึงแม้ราคาจะ 16 บาท 17 บาท 18 บาท ก็ได้เงินทุกเดือน ยังดีกว่าปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยนะครับ สิ้นปีนะครับถึงจะได้ มันสำปะหลังนี่ต้อง 12 เดือน ถ้าคนทำ6เดือนก็เปอร์เซ็นต์แป้งไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องพึ่งพาฟ้าฝน คือทุกวันนี้ไม่พึ่งพาแล้วครับ ทุกวันนี้ต้องสร้างโอกาสเอง บางพื้นที่น้ำท่วมตลอด ก็ทำนาก็ตายตลอด จริงๆขุดให้ลึกเลยครับ ขุดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ยิ่งดี เอาดินไปขายครับ แล้วที่เหลือดินเอาไปขึ้นมาถมที่ทางปลูกไม้ผลนะครับ ผมแนะนำว่าทุกวันนี้ไม่ต้องจำเป็นเยอะ ผมไปดูแถวพบพระจังหวัดตาก ภาคเหนือนะครับ ไปดูแถวเชียงใหม่นะครับ แถวแม่ริม อันนี้เขาก็ปลูกทุเรียนบนดอย บนเขานะครับ เขายังปลูกได้เลย แถวอำเภอแถวอุตรดิตถ์นี่นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นี่นะครับ สุโขทัยก็ปลูกเยอะ เขาปลูก100 ต้นนี่เขามีเงินล้านนะครับ ผมอยากจะถามเลยว่าปลูกมัน10 ไร่มีคนได้เงินล้านไหม ใครปลูกอ้อย10 ไร่ได้เงินล้านไหม ไม่มีหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ราคามันไม่แน่นอนด้วย ราคาอ้อยก็ขึ้นอยู่กับที่โรงงานเขาจะซื้อด้วย อ้อยนี่มีฤดูการตัดด้วยนะครับ ถ้าถึงเดือนมกรากุมภามีนานี่ไม่ตัดออกดอกนะครับ น้ำหนักลดนะครับ อันนี้ฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยวนี้พระเอกคือทุเรียน แต่สำหรับคนที่ปลูกยางพาราก็ควรจะดูแลให้ดีให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงกรีดยางก็ยังมีรายได้ทุกเดือน ส่วนปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันผมอยากจะคุยนิดนึง ผมขี่รถผ่านสวนปาล์มผมเสียดายตังค์ เวลาปลูกแล้วไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามีสวนปาล์มใกล้บ้านใครเช่าเลยครับ เช่าเขาเลยไร่ละ 2,000 ถ้าเขาให้เช่านะ เอานี้เลยครับ เอาปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ปรินทองนะครับ ไปใส่เลย5 กิโลต่อต้น กระตุ้นตอนแรกใช้ยูเรียเลย ประมาณสัก2 กิโลต่อต้น นะครับ ห่างกันมาอีกสักเดือนหนึ่งไปใช้ตอง9ปรินทอง99ปรินทองไปใส่ สัก 2-3 กิโลต่อต้น อันนี้ต้นฝน กลางฝนกรกฎาเนี่ยเอามาใส่อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันยังไม่เขียวใบยังคือยูเรียนี่ใบมันจะเขียวไวแต่มันจะเหลืองเร็วมิฉะนั้นเราถึงให้อินทรีย์นะครับเราถึงแนะนำให้ใช้อินทรีย์นะครับมิฉะนั้นจะกลางฝนนี่เราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซะ แล้วก็ใช้ยูเรีย สัก2 กิโลต่อต้น แล้วก็ใช้ปุ๋ย7-30เติมเข้าไปนะครับก็คือปีแรกเนี่ยอาจจะผลไม่ชัดเจน แน่นอนถ้าออกดอกเป็นตัวผู้มาเนี่ยออกดอกเป็นตัวเมียมาทลายจะใหญ่เพราะมีอาหารพอแล้ว แต่สะสมอาหารนี่จะมีผลกับเอาดอกปีหน้าปีหน้าดอกตัวเมียจะเยอะเยอะกว่าตัวผู้ นะครับใส่ปลายฝนอีกรอบหนึ่งประมาณสักตุลาต้นเดือนตุลานะครับอย่าปลายเดือนตุลานะครับต้นเดือนตุลาใส่อีกรอบ แค่นี้แหละครับ ปาล์มน้ำมันตัดขายทุก20วันนะครับปีหนึ่งตัด18ครั้งนะครับ เราไม่ต้องไปเอาเยอะเหมือนทางใต้ตันต่อไร่หรอกครับผมมองว่าแค่ 400-500 กิโลต่อไร่ ถ้า5กิโลต่อไร่ถ้าทำ10ไร่ได้5ตัน กิโลหนึ่งเดี๋ยวนี้5บาท50นะครับเอา5บาทกลมๆตันละ 5,000 ถ้าได้5ตันละ5 25 25,000แต่ขายทุก20วันนะครับ นี่ผมมองว่าคนปลูกปาล์มเนี่ยบางคนปลูกแล้วไม่ใส่ปุ๋ยประหยัดปุ๋ยก็เป็นพันธุ์ดูใบใบเหลืองไม่มีออกมาก็เป็นตัวผู้หมดตัวเมียไม่มีทลายไม่มี อันนี้ลองดูนะครับปาล์มน้ำมันนี่ผมว่าถ้าราคานี้ ดีกว่ายางพาราในเมื่อยางพารากิโลนึง20นะไม่ใช่150เหมือนครั้งก่อนนะ ถ้าเศษยางขี้ยาง20บาทนี่ยังไงปาล์มกินขาดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแสดงความคิดเห็นได้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้เกษตรกรตัวจริงเข้ามาคุยกัน บางคนเนี่ยบอกว่าใส่ปุ๋ยขาดทุนไม่มีหรอกครับใส่ปุ๋ยมีแต่กำไร กำไร100บาทนี่25บาทเป็นค่าปุ๋ยเท่านั้น25บาทเท่านั้นนะครับ ต้นไม้เป็นพืชมหัศจรรย์ครับสามารถเอาแค่เอาแค่ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เลยเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลเห็นไหมครับคราวนี้ผมจะหันมาคุยเรื่อง ตอนนี้ราคาปาล์มดีมากครับ คราวนี้ผมจะหันมาคุยเรื่อง พระเอกคือทุเรียนนะครับ คุณเชื่อผมไหมครับว่าเกษตรกรอยู่จังหวัดชุมพรมีทุเรียน4ต้น4ต้นนะครับ ปีนี้ได้เงิน 200,000 ครับ 200,000 ครับ4ต้นนะครับ มิฉะนั้นทุเรียนปลูกยังไงถึงจะรอดในภาคอีสาน ในภาคอีสานนะครับประสานมาส่งข้อความ inbox มาเลยครับเกษตรยั่งยืนเรามีทุกจังหวัดเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาฟรี ดูแลให้ฟรีไม่มีค่าจ้างครับ มิฉะนั้นเราต้องการให้คนปลูกทุเรียนเนี่ยรอดนะครับ แต่คนปลูกทุเรียนต้องรดน้ำวันหนึ่ง2ครั้งนะครับ2ครั้งนะครับถ้าครั้งเดียวใบไหม้นะครับใบจะไหม้รอบเลยนะครับขาดน้ำนะครับ มิฉะนั้น2ครั้งนะครับ ฝากด้วยนะครับเน้นว่าต้องมีน้ำนะครับถ้าไม่มีน้ำอย่าปลูกนะครับทุเรียนนะครับอย่าปลูกนะครับ ระยะห่างให้เหมาะระหว่างต้น8เมตรผมดูที่สวนผมนะครับ8เมตรระหว่างแถวเนี่ยเอาสัก9เมตรให้รถการเกษตรวิ่งได้เลย เวลาเราฉีดยาเวลาเราจะฉีดฮอร์โมนเนี่ยให้ใช้รถไถเนี่ยวิ่งเข้าได้เลยนะครับ ระยะห่าง9 เมตร 10 เมตร ยิ่งดี ถ้ามีพื้นที่เยอะนะครับ ปลูกไม่เยอะหรอกครับ อย่าไปปลูกเยอะ แรกดูสัก 10 ต้นก่อน 20 ต้นก่อน แต่จะต้องมีน้ำนะครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้แชร์ไปเผื่อคนที่ทำเกษตรเนี่ย หาทางออกไม่ได้ ผมมองว่าทุเรียนการดูแลทุเรียนแค่ 10 ต้น 20 ต้นไม่ใช่เรื่องยาก 1 น้ำจะต้องไม่ขาดนะครับ การดูแลทุเรียนเนี่ยการปลูกเนี่ยกว้างหลุมกว้าง 50 เซนลึก 50 เซนนะครับรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าเราทำเองได้ต้องเอาจุลินทรีย์มาหมักมาย่อยสลายไม่ให้ร้อนนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้เสียเวลา อินทรีย์ปนินทองกระสอบหนึ่งแค่ 420 บาท อินทรีย์แท้ๆ 420 บาท ทำไมผมนึกบอกปุ๋ยอินทรีย์ทำไมไม่บอกสารปรับปรุงดินปนินทอง อินทรีย์เกรดสูงกว่าพรีเมียมกว่า สเปคสูงกว่า คือข้างกระสอบนี่ 20% ธาตุอาหารรองรับ แต่ในสารปรับปรุงดินไม่มีธาตุอาหารรองรับไม่แน่นอนนะครับ สวิงขึ้นสวิงลง ชัวร์ที่สุดผมแนะนำปุ๋ยอินทรีย์กระสอบนึงแค่ 420 ลองก้นหลุมปลูกเลยครับ ลองก้นปลูก ปลูกเนี่ยกรรมวิธีการปลูกเนี่ย ผมแนะนำว่าเอาละเอียดสักหน่อยหนึ่ง คนมือใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจ หรือว่าปลูกไปแล้วมันไม่ยอมแทงยอด ปลูกไปแล้ว แทงยอดขึ้นไปแล้วกิ่งตาย โทรหาเราหรือพิมพ์เข้าใน inbox ได้ โทรหาเราเรามีทีมงานไปดูแลให้คำปรึกษา มีปุ๋ยใส่ให้ฟรีทดลองให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียน เพราะเราต้องการให้คนอีสานมีรายได้ ปลูกทุเรียนรายได้ดีจริงๆทำไมภาคอื่น ภาคตะวันออกภาคใต้ ทำไมเขามีรายได้ดี ทำไมบ้านเราถึงปลูกไม่ได้ ปลูกได้แต่ต้องรู้จักวิธี ต้นทุเรียนเป็นไม้คุณหนู เป็นพืชคุณหนูตายง่าย ไปดูเลยครับระยอง ชุมพร ต้นใหญ่ ๆ ที่ออกลูกอยู่ยังตายเลย ตายทั้งกลมยังมีเลย มิฉะนั้นการที่ปลูกทุเรียนตายไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไทยอีสานเขาว่าโอ้ยต้นไม้ตายว่าตรงนี้มนต์พามาสวด มาติกาบังสกุล <laughs> ถ้าเจ้าของสวนตายเนี่ยได้นิมนต์พระมาแน่มิฉะนั้นการปลูกใหม่ปลูกซ่อมมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปลูกซ่อมเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปลูกแล้วให้มันออกดอกติดลูกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับทำยังไงมันจะไม่ตายทำไมจะต้นออกลูกได้นะครับ ผมถึงบอกว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุยกันได้ครับปรึกษาหารือกันได้ สอบถามกันได้ ไม่มีใครเก่งหรอกครับ ผมเชื่อว่าอ่านตำรามาทำ ยังขาดทุนเลยครับ อ่านตำรามาทำยังล้มเหลวเลยครับ เพราะว่า ปัจจัยอย่างอื่นมันมากกว่านี้ ไม่ว่าจะดินฟ้าอากาศ ดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย ความชื้นในอากาศ มีหมดล่ะครับ เหมือนกับอยู่ชายฝั่งทะเลความชื้นก็จะเยอะกว่า แต่ถ้าบ้านเรานี่ความชื้นน้อย สวัสดีนะครับ คุณกุหลาบขาวครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ อยากจะให้ทุกคน แสดงความคิดเห็น อยากจะคุยเรื่องอะไรก็คุยได้นะครับ หรืออยากจะให้เราเข้าไปดูแลสวน ทุเรียนให้คำปรึกษาได้ เรามี ร้านเกษตรยั่งยืนทุกจังหวัดภาคอีสาน ภาคเหนือเรามีปุ๋ยแสนดี ภาคกลางเราก็มีปุ๋ยแสนดี เรามีทีมงานเราดูแลทุกภาค ภาคตะวันออกก็จะมี ภาคใต้ก็มี เราเข้าไปช่วยดูแลให้คำปรึกษา คือเราเห็นใจว่าภาคเหนือภาคอีสานนี่เป็นมือใหม่ บางคนอยากจะปลูกใจถึง ปลูก100ต้น ไม่เหลือสักต้นเลย ปลูก100ต้น เหลือสัก2ต้น <laughs> นี่แหละครับ คือประเด็นใหญ่นะครับ วิธีการปลูกเอาลึกขึ้นนิดนึงก็เวลาเราขุดหลุมเนี่ยเอาดินหน้า ด้านหน้ามันจะร่วนซุยเนี่ยเอากองไว้ฝั่งนึง ดินก้นหลุมจะเป็นดินเหลืองเราขุดกองไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาขุดกว้าง50ยาว50ลึก50เอาปุ๋ยอินทรีย์ปรินทอง1ถ้วยใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เอาเสียมนี่เซาะทั้ง4ด้านเลย ให้ได้ดินเพิ่มขึ้นประมาณสักครึ่งหลุมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วไอ้ที่กองอยู่สองข้างนี่ข้างละถ้วยเลยครับปุ๋ยอินทรีย์ปรินทองใส่ถ้วยหนึ่งฝั่งนี้อีกถ้วยหนึ่งก็เอาส่วนที่ร่วนซุยนี่คลุกเคล้าด้วยกันก็กวาดลง ส่วนไอ้ดินเหลืองนี่ก็ต้องสับให้ละเอียด เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็กวาดกบหน้า อันนี้เสร็จแล้วครับการเตรียมดินจบแล้วครับ ขั้นตอนการปลูกครับ ปลูกคราวนี้ต้นทุเรียนนี่เอามาเนี่ยอย่าเพิ่งเอาถุงพลาสติกออกนะครับ เอามานอนราบกับพื้นเลย เอาคัตเตอร์เอามีดโกนน่ะ เล่มละบาทก็ได้ ตัดก้นมันออก ตัดก้นถุงนี่ออก แล้วเราจะเห็นว่ารากมันขดงอไหมถ้ารากมันขดงอก็ตัดทิ้งเสีย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปขุดหลุมออก แล้วก็เอา นี้ลงปลูกแล้วให้เหลืออยู่ประมาณสักฝ่ามือหนึ่งนะครับ ให้เบ้าเดิมมันนี่เหลือจากพื้นดินฝ่ามือหนึ่งเวลาเราดินมากบมันจะเป็นโพนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนิน เป็นซาลาเปานะครับ เพื่ออะไรฝนตกมาน้ำไหลไปเลยจะไม่ขังนะครับ ก่อนพอเราลงไปเรียบร้อยเราเอากันคัตเตอร์กรีดพลาสติกออกแล้วก็กบดินเลยครับพอกบดินเสร็จแล้วก็เอาดินมากบให้ถึงเบ้ามันนะครับ แต่ไม่ต้องกบโคนต้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำเลยครับ จบในการปลูกนะครับ คนที่ยังไม่เคยปลูกนะครับ แต่น้ำเนี่ยต้องรดให้ฉ่ำนะครับ ถ้าเป็นฤดูแล้งต้องรดเช้าเย็น รดไปเลยครับประมาณสักเดือนหนึ่งให้เขาฟื้นตัว เสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยให้เอาปุ๋ยอินทรีย์ปรินทองเนี่ย1ถ้วย ใส่เลยครับห่างจากโคนต้นสักฝ่ามือหนึ่งใส่สัก2ถ้วย แล้วก็เอาสารทำใบกระสอบ180 บาทใส่ถ้วยหนึ่ง อย่าเพิ่งใช้เคมีนะครับอย่าเพิ่งใช้เคมีนะครับถ้าใช้เคมีตายนะครับเพราะว่า ทุเรียนเนี่ย ใส่เคมีเยอะไม่ใช่ว่ามันจะงามนะครับตายนะครับนี่ฉะนั้นทำแบบนี้ทุก15วัน คือทางรากนะครับการแทงยอดเขาจะแทงไม่หยุดเลย คราวนี้มาดูใบ ทุเรียนต้องดูใบด้วยนะครับว่าแมลงกินไหมถ้ามีแมลงกินต้องฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับแต่การให้ปุ๋ยน้ำทางใบก็ต้องให้ อย่าลืมเอา ฮอร์โมนทำใบปลานิลทองเนี่ย1 ขวด350 บาทแล้วก็สารจับใบ240 บาท1ขวดแล้วก็หัวเชื้อปลานิลทองซองหนึ่ง50 บาทเท่านั้นซองหนึ่งก็ใส่ช้อนกาแฟหนึ่งน้ำ20 ลิตรแล้วก็ตัว สาร ฮอร์โมนทำใบ สาหร่ายทะเลเข้มข้นจะช่วยกระตุ้นการแทงยอดได้ดี ประมาณสัก3ช้อนแกงถึง4ช้อนแกง ถ้าต้องการเยอะก็ใส่5ช้อนแกงสารจับใบ3ช้อนแกง เขย่าเข้ากันดีๆแล้วก็ฉีดพ่นทุก7วัน ถ้าไม่มีเวลามากก็10วัน ตัวนี้ใบจะหนาใบจะสวยมันวับเลยนะครับ แต่ช่วงการฉีดยาฆ่าแมลงถ้าไม่ให้เสียเวลาไม่ให้มันเป็นการเหนื่อยเปล่า ฉีดยาฆ่าแมลงบางพื้นที่ต้องฉีดทุก7วันนะครับ หรือไปดูว่าเริ่มมีแมลงเจาะใบหรือยังถ้าแมลงเจาะใบเนี่ยมาพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงก็จะน้อยทำให้การปรุงอาหารมาเลี้ยงต้นชะงักต้นก็จะไม่โตนะครับอันนี้มีส่งผลนะครับทุเรียนนี่โตเร็ว โตเร็วปีเดียวสูงท่วมหัวครับ4ปีออกลูกเลยครับ นะครับมิฉะนั้น ปีเดียวทำเหมือนผมบอกนะครับ ใส่ปุ๋ยทุก15วัน สารทำใบเพิ่มขึ้นต้นใหญ่ก็เพิ่มขึ้น แต่ถ้าได้6เดือน6เดือน หรือถ้าใครมั่นใจสัก 3-4 เดือน ให้ไปซื้อปุ๋ย10-5ปนินทอง1ช้อนกาแฟ1ช้อนกาแฟนะครับห้ามเกินนี้นะครับห่างจากโคนต้นสักคืบหนึ่งโรยเลยครับ แล้วก็สารทำใบโรยสัก2ถ้วย ปุ๋ยอินทรีย์4ถ้วย ใส่เลยครับไม่ตายปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับนี่ทำทุก15วันปีเดียวสูงท่วมหัวนะครับ ส่วนทางใบอย่าลืมนะครับต้องดูแลอย่างดีไม่ให้แมลงกิน ถ้ากิน น้ำ20 ลิตรผสมยาฆ่าแมลงเข้าไปผสม หัวเชื้อปนินทองอะมิโนพาวเวอร์1ช้อนกาแฟ สารจับใบ3ช้อนแกง ฉีดพ่นเลยครับใบจะสวย นะครับเป็นการเพิ่มธาตุอาหารทางใบนะครับ นี่ทำไมผมถึงคุยเรื่องทุเรียน ผมเชื่อว่าทุเรียนเนี่ยปลูกแค่10ต้น ปีแรกถ้ามันติดลูกนะคิดไว้ก่อน 5,000 บาทต่อต้น ถ้า 6 ปี 7 ปี 8 ปีขึ้นไป จะได้ ลูกเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ขึ้นต้นเขาใหญ่ขึ้น ยิ่งต้นโตเท่าไหร่ลูกยิ่งเยอะถ้า10 ปีขึ้นเนี่ยเขาคิดเลยต้นละ 30,000 40,000 บาทต่อต้น 30,000 บาท 40,000 เราปลูก10 ต้นเราได้เงิน 300,000 แล้วนะครับถ้าเราปลูก100 ต้น ได้เงินเท่าไหร่3 ล้าน นะครับมิฉะนั้นการหยิบเงินล้านของคนปลูกทุเรียน ง่ายนิดเดียว ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าทุเรียนก็จะล้นตลาดไม่มีหรอกครับผมบอกทุเรียนล้นตลาดเมืองจีนปลูกทุเรียนไม่ได้ มีไทย รสชาติดีที่สุดมาเล อินโดก็รสชาติไม่ดีครับ มีเขมร นะครับ เขมรพม่าเวียดนาม มีพื้นที่อยู่แค่นี้ครับ ผมเกิดมายังไม่ได้เคยกินทุเรียนกิโลละ50 บาทเลยครับ ไม่มีครับส่วนใหญ่ผมไปกินทุเรียนศรีสะเกษ100 บาททอน 1,000 บาททอน100เดียว กิโล180 บาทนะครับ5 กิโลนะครับ5 กิโล900 บาทนะครับเงิน 1,000 ทอน100เดียวนะครับ แล้วไปดูทุเรียนเมืองนนท์ลูกละ 5,000 ก้านยาว หรือชะนีนี่แหละลูกละ 5,000 ผมจำไม่ได้นะครับมิฉะนั้นผมบอกว่าทุเรียน ตลาดไม่ต้องห่วงขายหน้าบ้านยังได้เลยทุกวันนี้ขายออนไลน์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม เข้ามาอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้คนที่ปลูกทุเรียนมีปัญหาการปลูกทุเรียนไม่รอดมีการปลูกแล้วเนี่ยมีปัญหาอยากให้เข้ามาคุยกันนะครับ เพราะเรามีทีมงานของเกษตรยั่งยืน ดูแลทั่วภาคอีสาน ปุ๋ยแสนดีดูที่ภาคเหนือดูภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคใต้เราก็มีทีมนะครับไม่ต้องห่วงแต่ตะวันออกกับใต้เราไม่ห่วงเพราะว่าเขาเซียนฝั่งนั้นก็ชำนาญมากแต่ที่ห่วงก็คืออีสานเรานี่แหละครับ ปลูก100 ต้นเหลือสักต้นหนึ่งนี่แหละครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ผมก็อยากจะแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากจะส่งเสียงไปหาคนที่ปลูกทุเรียน ที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่รอดปลูกทุเรียนนี่ปลูกยังไงถึงจะรอดปลูกปีเดียวให้สูงท่วมหัวเรามีทีมงานดูให้ฟรีนะครับอย่าไปติดเรื่องก่อนๆว่าต้องจ้างไปดูเหมือนปศุสัตว์ต้องจ้างเขาต้องไปดูให้ไม่มีแล้วครับยุคใหม่ยุคออนไลน์เห็นไหมครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเขียนจดหมายจะฝากไปรษณีย์ไปรษณีย์ไม่รับนะครับ หรือว่าบางครั้ง คุณบาวรินนะครับสวัสดีนะครับสีเทพนะครับคือจริงๆเนี่ยเวลาไปรษณีย์มาบ้านเรามาส่งจดหมายเราจะฝากจดหมายกลับไปเขาไม่รับนะครับ เห็นไหมครับทุกวันนี้มีเคอรี่มีแฟลชมี J&T ไปรษณีย์ไทยเนี่ยบริการส่งพัสดุถึงบ้านแต่ก่อนมีจดหมายมาส่งเราว่าคุณไปรับพัสดุที่อำเภอนะ ต้องขับรถไปอ่ะทำไมไม่มาให้เราเลยอ่ะทุกวันนี้เห็นไหมครับ ชัวร์ไม่ต้องห่วง บริษัท SP Farm ปุ๋ยปนินทอง มีทีมเกษตรยั่งยืน ออกดูแลตามสวนเลยครับภาคอีสานดูแลให้ฟรีครับ ดูแลจนต้นเล็กจนใหญ่นะครับนี่ฉันไม่ต้องไปกลัวว่าจะต้องจ่ายตังค์นะครับ พอเข้าไปแล้วเราไปแก้ปัญหาให้ได้ เชื่อค่อยใช้ ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องใช้เรามีปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ให้ฟรีเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ผมคุยเรื่องทุเรียน สวัสดีครับคุณน้ำน้ำครับ ทุเรียนนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ตลาดมีไม่ต้องหาตลาด ขอให้ปลูกให้รอด ภาคอีสานเราภาคเหนือเราเนี่ยผมอยากให้ปลูก เพราะว่าไปนั่งดูภาค แต่ก่อนกินทุเรียนต้องรอกินจันทบุรี นะครับ อย่างนี้จันทบุรีจะออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาติดลูกแน่นอนมกรากุมภาแต่จะออกขายจริงๆก็คือเดือนเมษา สงกรานต์นะครับ แต่ของภาคอีสาน จะออกดอกประมาณสักเดือนมกรากุมภา มีนาลูกเล็ก ของเราจะเป็นกรกฎา มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณนี้ ของเราจะหมดช้ากว่า ของเราจะออกช้ากว่าฝั่งภาคตะวันออก แน่นอนขายได้ชัวร์ไม่ชนกันแน่นอน ตลาดไม่ชนกับภาคตะวันออกแน่นอน นะครับนี่คือสิ่งที่ผม อยากจะให้สื่อให้คนปลูกทุเรียนว่า คุณไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตลาด คุณไม่ต้องกลัวว่าทุเรียนจะราคาตก ผมนี่กลัวอย่างเดียวว่าปลูกแล้วไม่รอดนะครับ ทุเรียนปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงโอกาสรอดสูงครับ ใช่ครับแต่มีข้อแม้นะครับ แต่ถ้าครบ1 ปีต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ารากของกล้วยเนี่ยจะเข้ามาแย่งอาหารของทุเรียนทำให้ทุเรียนโตช้า แต่ปีแรกโอเคเลยนะครับ นี่อันนี้โอเคนะครับ แต่ปีที่2ต้องรื้อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องการเกษตรนะครับ แต่ผมมองว่าภาคอีสานภาคเหนือมีโอกาส คือการทำเกษตรให้รวยเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าให้รวยนะครับ ไม่ใช่ทำให้พออยู่ได้นะครับ ทำน้อยต้องได้มาก ทุกวันนี้เราทำมากได้น้อยเห็นไหมครับ ปลูกมันสำปะหลังครับ ปลูกอ้อยครับ ปลูกมันครับทำมากแต่ได้น้อยครับ กิโลหนึ่งเท่าไหร่ครับ อย่างอ้อยนี่อย่างมากกิโลหนึ่งก็60 ตังค์ถึง1 บาทต่อกิโลนะครับ ทุเรียนนี่กิโลหนึ่งเป็นร้อย ขายทั้งเปลือกด้วยนะครับ ไม่ใช่จะขายเฉพาะเนื้อนะครับ ขายทั้งเปลือกนะครับ ลูกกิโลละเป็นร้อยนะครับ <laughs> นี่ที่ผมบอกว่า แล้วปลูกไม่ต้องมาก ปลูกสัก20-30 ต้น เอาเถอะครับ ช่วงแรกๆอาจจะละต้นหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก 5,000 6,000 ต้นละหมื่น แต่ผมคาดหวังว่าประมาณสักอายุสัก 7-8 ปีเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 20,000 บาท ปลูกแค่30 ต้น ก็จะมีเงิน 600,000 แล้วนะครับ ปลูก 22 ต้นเหลือ 7 ต้น ถือว่าเยี่ยมนะครับ เยี่ยมมากคุณน้ำถือว่าเยี่ยมมาก ส่วนใหญ่นะ100 ต้นไม่เหลือสักต้น <laughs> นี่แหละครับ คือของทีมเราเนี่ยเราดูแลให้นะครับ เรามีทีมงานทุกจังหวัดเกษตรยั่งยืน โทรเรียกได้ โทรสั่งได้ สั่งใน inbox ได้ว่าอยู่จังหวัดไหน อยู่อำเภอไหนไปดูให้หน่อย มีปัญหา วันพรุ่งนี้ผมจะมาคุยเรื่องทุเรียนใบไหม้ บางคนบอกเป็นเชื้อราฟันธงเป็นเชื้อรา ผมจะบอกให้ก่อนไม่ใช่ การเป็นเชื้อราเนี่ยผมมองว่าเป็นต้องเป็นฤดูฝน เป็นต้องเป็นที่วันฝนตกเยอะๆไม่มีหยุดเลยฝนตกบ่อยๆเป็นเชื้อราได้ บ้านเรานี่อีสานฝนน้อยมันไม่เหมือนภาคใต้ ภาคใต้ฝน8 เดือน แดด4 เดือนเราจะไปเอาประเพณีนิยมของใต้มาใช้ไม่ได้ของเรานี่ปีไหนแล้งฝน4 เดือนนะครับแล้ง8 เดือนนะครับนี่ฉะนั้นการจะเกิดเชื้อราไม่ใช่ มีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกครับนะพรุ่งนี้ถ้าท่านผู้ชมหรือผมมีเวลาว่างช่วงนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเราค่อยมาคุยกันว่าทุเรียนที่ใบไหม้ขอบใบไหม้ หรือแทงยอดขึ้นมาแล้วเนี่ย ยังไม่คลี่ใบเลยแห้งตายอันนี้เรามาคุยกันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมต้องการ ให้เรื่องการเกษตรเนี่ยให้คนที่ทำเกษตรจริงๆ ได้มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน การทำเกษตรทำมากจะต้องได้ ทำน้อยต้องได้เงินเยอะว่าอย่างนี้เถอะทำน้อยได้มากทุกวันนี้เราทำมากแล้วได้น้อยนะครับ นะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ